ดูวิธีการปรับใช้นะครับ สั้นๆเลยนะครับ ด้านล่างแบตเตอรี่นะครับตรงกลางตัดระบบเวลาไม่ใช้นะครับ ไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนไฟบ้านนะครับ ปลั๊กไฟบ้านจะมีให้ครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ มีฟิวส์ให้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วมาดูด้านบนครับ เปิดสวิตช์มาครับเดี๋ยวผมปรับเป็นแบตก่อน เปิดสวิตช์มาครับแต่ตั้งค่าแบตไว้ให้แล้วนะครับ จะขึ้นค่า 19.2 ครับ นี่ครับ แล้วก็ สวิตช์เปิด แล้วก็มาเปิดตัวหลัก เวลาปิดนะครับ ปิดตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ปิดเพื่อไม่ให้ไฟกระชากแล้วมาปิดสวิตช์ตัวนี้อีกทีนึง นะครับ เปิดขึ้นมาขึ้นว่า AUX mode กดตรงนี้เปลี่ยนโหมดนะครับ ตัวนี้ปุ่มดำๆนะครับ กดเบาๆแช่ลงไปครับ
Bluetooth mode.
ขึ้นบลูทูธโหมดครับ ดูวิธีการปรับใช้แล้วเราค้นหานะครับบลูทูธชื่อ Wuxi Audio นะครับคือค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ปรับใช้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เขียนเบส เบสก็ปรับ 10 โมงไม่เกินเที่ยงนะครับ เพื่อไม่ให้เบสในดอกกลาง อันนี้เป็นเบสดอกกลางนะครับ ให้มันเยอะเกินไป แหลมมากแหลมน้อยปรับตัวนี้ครับ ถ้า สักบ่าย 3มากสุดก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4หรือว่าจะสุดก็ได้ครับ แต่ต้องดูว่าจะเอาให้ค่าให้ดอกใช้นานๆก็บ่าย 3กำลังดีนะครับ ถ้าเปิดเบาๆก็เปิดเยอะได้ครับแต่เปิดแรงๆก็ลดลงมานิดนึงนะครับ ส่วนขยับมาตรงนี้ครับ volume sub นี่ครับ volume sub คือ volume เบสนะครับ sub เบสดอก sub นะครับ จะมากน้อยปรับได้เลยครับ แต่แรกๆก็นวดก่อน ส่วนความถี่จับความถี่ sub เอาพอๆเลยเที่ยงถึงบ่ายถึงบ่าย 2นะครับ พอๆเลยตรงนี้นะครับ ตอนนี้รู USB นี่รูไมค์ นี่ volume ไมค์นะครับ ปรับไมค์หมดเลยด้านล่างนะครับ สีทองนี่ปรับไมค์หมดเลยนะครับ เวลาใช้ไมค์ก็เปิด volume ถ้า มันจะไปตามข้างบนนะครับ ถ้า เพลงดังกว่า เพลงมันจะดังกว่าไมค์ครับก็เปิด